ถามความรู้สึกของเพื่อนหน่อยฮะ ว่ารู้สึกยังไงฮะ สู้
เสียวๆครับเสียว
เสียวๆสู้ๆฮะสู้ๆเพื่อนบอกว่าเสียวๆนะ กำลังฉีดเข็มแรกอยู่นะฮะ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Tock Klakao นะครับ ผมดีใจมากที่ทุกคนกำลังดูคลิปวิดีโอนี้อยู่นะฮะ คือวันนี้ผมมีกำหนดการที่มาฉีดวัคซีนนะฮะ ผมก็เลยจะมาถ่ายคลิปวิดีโอสั้นๆให้ทุกคนได้ดูนะฮะ
Okay.
คือเดิมทีเมื่อวันที่สามถึงวันที่หกสิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ย ทางหน่วยงานราชการของ เกาหลีใต้ฮะเขาก็ส่ง ข้อความมาให้พวกเราลงทะเบียนในการจองวัคซีนกันนะฮะพวกเราก็จองเสร็จจองเสร็จแล้ววันนี้ก็ถึงกำหนดการที่พวกเราจะมาฉีดวัคซีนกันนะฮะ เดี๋ยวตามมาดูว่า มันเป็นยังไงเนี่ยเห็นป้ายข้างบนไหมฮะ มันเป็น ที่ที่เขาจัดไว้เพื่อที่จะมาฉีดวัคซีนกันนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูข้างในว่ามันเป็นยังไง คือนัดหมายของเราคือเก้าโมงครับแต่ว่านี่ กำลังแปดโมงกว่าอันยองเซโย นี่ ข้างในครับบรรยากาศข้างในครับ โอ้ คนมานั่งรอก็เยอะอยู่นะ นี่ฮะบรรยากาศที่พวกเรากำลังนั่งรอคิวในการจัดสรรเข้าไปฉีดวัคซีนอยู่นะฮะ ถามความรู้สึกของเพื่อนหน่อยฮะ ว่ารู้สึกยังไงฮะ สู้
เสียวๆครับเสียว
เสียวๆสู้ๆฮะสู้ๆเพื่อนบอกว่าเสียวๆนะ กำลังฉีดเข็มแรกอยู่นะฮะ นี่ครับสถานที่เขาจัดไว้ให้เรียบร้อยเลยนะฮะ นี่ครับบรรยากาศกำลังเดินลงไปนะฮะเดินเป็นแถวเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันสถานที่ที่เขาจัดไว้ให้ พวกเราฉีดวัคซีนกันเป็นยังไงนะบรรยากาศที่พวกเราจะมาฉีดกันนะฮะ มีการเว้นระยะห่างด้วย ไปเช็คข้อมูลนะข้อมูลพื้นฐาน ถามเกี่ยวกับประวัตินะฮะ เนี่ยหลังจากฉีดยานะฮะ หลังจากฉีดวัคซีนก็จะมี เวลาในการจับเวลาสิบห้านาทีเนี่ยเพื่อให้เราดูอาการนะ นับถอยหลัง บรรยากาศหลังฉีดวัคซีนครับ ฝนก็ตกเดินทางกลับแล้ว
มันเนี่ยมันต้องนอนนะวันนี้ใช่
อืมที่จริง
บรรยากาศช่วยดีใช่ไหม งานก็เสียเยอะวัคซีนก็รับมาเอาอัดงานกันไป
วันนี้ฉีดวัคซีนด้วยงานก็เยอะด้วยเพื่อนผมบ่นตายแล้ววันนี้ บอกว่าวันนี้มีสามร้อยตัว
โอ้ย พรุ่งนี้อีกสามร้อยครับรอดูอาการ ไม่ได้อาการดีขึ้นนะอาจจะการป่วยลงนะครับ
ปกติปกติมีอยู่ประมาณสักสองร้อยก็หนักแล้ววันนี้เจอไปสองร้อยแปดสิบ
เลยทำถึงพรุ่งนี้เช้านะครับ
ฉีด
어, 내일 와야 돼.
น่าจะถึงพรุ่งนี้เช้าอะ
불법 불법.
วันกึบมานะ
어, 약이 없 어갖고
วันก็มานี่ปัตเตอร์
사람들 많이 그냥
กำลังแกะ
내일 다시.
โอ้กำลังสวยเลยโอเคโอเค
모래산.
พอแล้วยังยัง
นี่ฮะบรรยากาศหลังฝนตกครับ
ยื่นทางออกไปยื่นออกไปยกดูหนทางก็ได้
กำลังครึ้มๆอากาศกำลังดี ทริปนี้ก็น่าจะมีแค่นี้ฮะ ใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะฮะดูฮะ
ฝากติดตามด้วยครับ
ฝากติดตามด้วยนะฮะ